สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมีเน่สมสะอาด ชื่อเล่นชื่อเก๋ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายขายค่ะ ร้านเราเป็นบริษัท JRN 2012 เปิดให้บริการยาวนานถึง 33 ปี แต่เดิมร้านเราเป็นห้างหุ้นส่วนจินตนาพรค่ะ จุดเริ่มต้นร้านเราจะเป็นร้านเล็กๆ อยู่ในชุมชนเล็กๆ แล้วเราค่อยๆ ขยายจากร้านเล็กๆ เป็นศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างที่ครบวงจรและมีคุณภาพค่ะ ปัจจุบันสินค้าเราจะเป็นสินค้าหลากหลายประเภทนะคะ หลักๆ จะอยู่ในกลุ่มสินค้า SCG อย่างเช่น เหล็กเส้น งานประปา ปูน สี เหล็ก เครื่องมือช่างค่ะ รวมทั้งสินค้าแบรนด์ต่างๆ ค่ะ แล้วจะมีสินค้าโซลูชันนะคะ ที่ลูกค้าประทับใจและสินค้าขายดีด้วยค่ะ อย่างเช่น สินค้าโปรฟาส โตโร่ ซีเล็ก เพราะคุณภาพดี แข็งแรง ติดทน ราคาย่อมเยาค่ะ เวลาเราคัดเลือกสินค้าเราจะดูคุณภาพของสินค้า ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ และเสียงตอบรับจากลูกค้า รวมทั้งการจัดส่งของสินค้าที่รวดเร็วด้วยค่ะ จุดเด่นของทางร้านเรา เราบริการแบบครบวงจร ตั้งแต่ให้คำปรึกษา แนะนำเบื้องต้น จนถึงบริการจัดส่ง ทีมงานของเรามีความเข้าใจในงานก่อสร้าง ไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานใหญ่ ลูกค้าจะได้รับคำแนะนำแบบมืออาชีพ และตรงความต้องการแน่นอนค่ะ
ช่างอู๊ด หจก.พ.ฝางการช่าง รับเหมามาเฉพาะมาเชียงใหม่นี่ก็ 50 ปีแล้ว สินค้าทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเหล็กเส้น คอนกรีต ปูนผงปูนถุงอะไรต่างๆ แล้วอุปกรณ์การก่อสร้างทั้งหมดก็ซื้อที่นี่ สินค้าโปรฟาสนี่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ 1. มุงเมทัลชีทนะ 2. มุงกระเบื้องลอนคู่ 3. สกรูยิงไม้ไม้เทียมประโครงเหล็กทุกอย่าง ร้านค้าที่ค้าเหล็กค้าอะไรเยอะพูดถึงทั้ง3อำเภอเนี่ยเขายังติดอันดับที่ 16 ของภาคเหนือเลย100 กว่าร้านนะเขาเป็นอันดับที่ 16นะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างแล้วอีกอย่างหนึ่งที่คือขึ้นลงไปตามกลไกตลาด
ประมาณ 6-7 ปีแล้วครับวัสดุนี่มีมาตรฐานครับแล้วราคาก็ถูกกว่าข้างนอกปกติก็จะใช้ของโปรฟาสอยู่แล้วโปรฟาสนี่ใช้เป็นงานเฉพาะงานหลังคานี่ใช้โปรฟาสเราจะเจาะจะคมกว่าจะเจาะหน้างานจะไวกว่า
เส้นทางการเดินทางนะคะ ร้านตั้งอยู่ถนนฝางท่าตอน เลยปตท.มา ร้านจะอยู่ตรงข้ามปั๊มบางจาก สังเกตจากป้ายร้าน JRN หรือจินทนาพร ป้ายใหญ่ๆได้เลยค่ะ เวลาทำการนะคะ จะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ 053-451-518 หรือเบอร์ 0818844804 ไลน์นะคะ 0818844804 หรือ 0951362798 เพจ Facebook นะคะ จินทนาพรและ JRN 2012 ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างจังหวัดเชียงใหม่ค่ะอำเภอฝาง ขอบคุณที่ไว้วางใจเรา บริษัท JRN 2012 ขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของท่าน หากต้องการวัสดุก่อสร้างคุณภาพ บริการจริงใจ และราคาเป็นกันเอง บริษัท JRN 2012 ยินดีให้บริการค่ะ